สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านควนธานีนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัว ที่จะทำการชนในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะ สวัสดีค่ะที่มาจากวัวชนแดนใต้นะคะน้องชื่อได้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ครับ ชื่อโก้ครับ
ค่ะ มาจากไข่โขไหนคะนี่
จากไก่กู้หยดดงดังครับ
ไข่โขยอดโด่งดังนะคะ น้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรอะคะ
โดด โดดไปโดด โดดไปต้องเตบเจรวันหยดดงดังครับ
โนตปลายทองเทพชาละวันยอดโด่งดังหรือว่าไอเคนะคะ
กับด้วยกิ
น้องเขาอายุกี่ปีล่ะคะตัวนี้
กาอาปีว่าว่าครับ
ห้าปีกว่าๆนะคะ เขาเป็นทายาทของตัวนี้พอทราบไหม
กาไม่จับกันครับในวัวจือมาครับ
ไม่ทราบนะคะชนมากี่ครั้งแล้วตัวนี้
ไม่กับไม่กับ
ไม่แก่กล้องพร้อมแจ้งเกิดควนธานีรอบนี้เลยนะคะ
กับ
เนื้อว่างล่าสุดนี้วางน้องเข้ามากี่นาทีได้
กับ ประมาณยี่สิบห้านาทีครับ
ยี่สิบห้านาทีวิชาทางชนน้องเขาอะคะประเภทไหนตัวนี้
จนประเภทว่าเมื่อลิงขึ้นเปล่าแบบนั้นเลยครับจนแบบว่าจนขึ้นจนโตเหมือนจระเข้ขวาดอ้างเลยแบบนั้นครับ
ชนขึ้นชนท่อ มันจระเข้ฟาดห้างสมชื่อนะคะ
ครับ
ค่ะน้องวัวทุกขูนี่กินยากินน้ำได้ดีไหมคะ
กินกินหญ้ากินดีน้ำตรงโปนครับ
มีทำอ้อนทำหน่วยบ้างนะคะค่ะนี่เดินวัวกันวันกิโลได้นี่
ครับ ก็ประมาณว่าน้าลูกครับ
ประมาณห้าโลเริ่มเบ้าเริ่มพ่นกันบ้างยังค่ะ
เริ่มแล้วครับเริ่มเบาแล้วครับ
เริ่มแล้วนะคะรอบที่จะถึงนี้ มีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์แล้วควัน
ก็ตอนนี้ก็ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะตอนนี้นะคะแล้วน้องวัวค่ะสดพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
ก็งวดรถตอนนี้ครับผมเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันครับ
วัวก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสิบเปอร์เซ็นต์ไว้ทาแลกกันวันชนนะคะค่ะให้น้องฟ้าถึง
ครับครับ
เอฟ ซี หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะ
กับกวางตึง เอฟ ซี ไอเก้กันนะครับมาช่วยเชียร์ช่วยมาช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ไอเก้ด้วยนะครับวันที่ยี่สิบสามกูที่เป็นนะครับมาต้าลงกันมากๆนะครับป้าเบียร์กันมากๆครับมาต้าลงต้าลงในใจชอบครับ
ค่ะ ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์นะคะเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะโน้ตปลายทองเทพชาละวันยอดโด่งดังเรือไอเคนะคะพบกับโน้ตมังกรทองยอดกองธรณีนะคะ คู่นี้ จระเข้พบมังกรนะคะ
ครับ
ค่ะ
จระเข้พบบางคนครับจระเข้กว่าด้านในบางคนนั้นครับ
จระเข้พบมังกร ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์ให้ขายเขาด้วยนะคะคู่นี้ทำการชนเป็นคู่ที่สิบเอ็ดที่สนามชนโคบ้านควนธานีในวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนี้นะคะชิงเงินรางวัลกันที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีมีชัยพาไปรับขายกันค่ะขอบคุณมากค่ะ
ที่ครับ